สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสายพระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ พบกับช่องชินมรดกพระเครื่อง EP ที่ 22 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0931123864 ครับ ID Line ชินชา 17 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับผมจะพยายามหาพระสวยๆ เก่าๆนะครับ ราคาเบาๆ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ได้ชื่นชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ พระสมเด็จเหมือนกันนะ ราคาเบาๆนะครับ เบาๆ เบาวิวอีกแล้ว 200 บาทนะครับ พี่ๆ 200 บาททุกองค์ 200 บาททุกองค์ จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับพี่ๆนะครับ ว่าจะได้รับของ นะครับ และของที่ได้รับนะครับ ตรงปกทุกองค์นะครับ พี่ๆแคปองค์ไหนสนใจองค์ไหน ผมส่งองค์นั้นนะครับ รับรองตรงปกนะครับผม วันนี้นะครับ เริ่มจากรายการที่1เลยครับ นี่ วันนี้เนื้อสวยๆ องค์แรกเลยรายการที่1สวยงามนะพี่ แตกลายงาสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ พิมพ์ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลย เนื้อสวยๆแห้งๆพี่ องค์นี้นะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ความสวยงาม เนื้อพระนะครับ มวลสารนะครับ ถือว่าครบนะครับ นี่ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะ ซุ้มสวยงามเลยฐานชัดเจน นี่ มวลสารมี มวลสารดี นี่ ด้านข้างครับพี่ๆด้านหลัง คาบไข่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับพี่ๆนี่แห้งๆ นี่พี่ เกศทะลุซุ้ม เนื้อผ้าสวยงามมาก นี่ เก่าธรรมชาติ แตกลายสวยงาม สวยๆแบบนี้200 บาทนะพี่ รายการที่1นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแคปได้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะ สวยๆอย่างนี้ไม่ทันนะครับ รายการที่1ผ่านไป ต่อไปรายการที่2ครับ รายการที่2องค์นี้ก็เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ครับใครที่เห็นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ผมได้มาแบบไหนก็เอามาให้ชมแบบนั้นเลยนะครับผม พิมพ์ชัดเจนนะครับ พระเก่า นี่ครับคาบไข่ นะครับ ซุ้มสวยงาม ซุ้มสวยงามนะครับ พิมพ์ชัดเจนนะ ด้านข้างครับ มวลสารมี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆทุกองค์เลย นี่พี่ดู มีนะครับ มวลสารมีนะ เว็บแวบ มีสวยงาม เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับพี่ นะครับ200 บาทนะครับ รายการที่2นะ ต่อไปรายการที่3ครับ โอ้องค์นี้ก็สีขาวนวลเลยนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกขาวนมข้นหรือเปล่า นะครับ นี่เนื้อแก่ง องค์พระมีความแข็งแรงนะครับ มวลสารจัดเต็ม พี่ ด้านข้างครับ นี่ด้านหน้า นี่ก็ด้านข้างนะพี่นะ ด้านหลังครับ นี่ วันนี้จะมีเสียงรถมารบกวนอีกแล้วนะครับยังไงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ จะมีเสียงแทรกเข้าไปในคลิปนะครับ นี่ครับ พี่ๆชอบแนวนี้นะครับ แคปได้เลยนะครับ รายการที่3ครับ200 บาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปรายการที่4ครับ นี่ เก่าๆแห้งๆสวยๆครับ ฐานลึกชัดเจนนะครับ เกศชนซุ้มนะครับ นี่อกล่องแบบนี้นะครับ ครับใคร สวยงามนะครับ มวลสารมี ด้านข้างแบบนี้ครับ ด้านหลังครับใครเป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ เนื้อสวยๆแห้งๆเก่าๆครับพี่ ผมซูมให้ดูนะพี่ดูมวลสารนะนี่ ดูเนื้อมวลสารมีนะ มวลสารเด่นเลยนะ นี่ครับแช่ให้ดูชัดๆพี่ นี่รายการนี้รายการที่4นะครับพี่ท่านใดชอบองค์นี้นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลย นี่ ต่อไป รายการที่5ครับผม รายการที่5นี่ รายการที่5ครับ สวยๆอีกแล้วนะพี่นะ นี่ เนื้อสวยงามนะครับ องค์พระสวย เก่านะครับมีคราบไข่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมวลสาร จัด นะครับ ซุ้มสวยงามฐานชัดเจนนะครับ ด้านข้างครับพี่ๆด้านหลังครับนี่ มวลสารชัดเจนครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะ พี่ เนื้อพระสวยงามนะพี่นะ นี่ครับมวลสาร คราบไข่ความเก่า นี่ครับพี่ สวยๆแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้หลายๆท่านชอบนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับพี่ๆแคปได้เลยครับ200 บาทครับพี่ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปรายการที่6นี่โอ้ รายการที่6ครับผม สมเด็จ พิมพ์ลึกองค์นี้พิมพ์ลึกนะครับ หน้ากลมนะครับ ซุ้มสวยงามนะครับ ลักษณะเนื้อพระเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เก่าเก่าแน่ ข้างหลังคราบไข่เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่พี่ข้างในเนื้อหามวลสาร เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่เก่าๆแห้งๆนะครับ นี่พี่200 บาทนะครับพี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้นะพี่ แคปได้เลยนะครับผมแคปได้เลยนะครับ ต้องการภาพเพิ่มเติมนะครับสนใจองค์ไหนนะครับ พี่ๆสามารถทักมาทางช่องทางไลน์นั่นนะครับ ทักมานะครับแล้วก็เป็นรับเป็นเพื่อนกันนะครับ ทักมารับเป็นเพื่อนกันปุ๊บพี่ส่งมาผมจะได้ ส่งรูปให้พี่ๆดูเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการที่7นี่ มาแบบนี้เลย มวลสารชัดเจน ชัดเจนมากนะครับ สมเด็จ นี่พี่ เคยชอบแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างครับผม นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ลักษณะเนื้อพระใกล้ๆเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดสนใจแนวนี้นะครับ ปิดได้เลยนะครับผม200 บาทนะครับพี่ จัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางด้วย นะครับต่อไปรายการที่8นี่องค์นี้เก่ามากนะครับเก่าๆเลย เก่าธรรมชาติ เก่าธรรมชาตินะครับ นี่ หน้าคมนะครับหน้ากลมนะครับ เกศชนซุ้มนะครับ ฐานสวยงาม นะครับฐานสวยงาม พิมพ์สวยครับซุ้มสวย เนื้อพระสวยมีความเก่าแห้งนะครับแห้งเลย เก่าๆแห้งๆนะครับนี่ด้านข้าง นี่ด้านหลังครับ ครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะครับผม นี่ครับพี่ เนื้อแห้งๆ เก่าๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ พระสวยมวลสารเด่นนะครับ นี่พระสวยมวลสารเด่นเก่าๆ แบบนี้สวยๆแบบนี้200 บาทนะครับผม200 บาทนะอันนี้รายการที่8นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแคปได้เลยนะครับรายการนี้รายการที่8นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่9ครับผม รายการที่9นี่ครับ เนื้อเก่ามาก นี่ข้างหลังปั๊มตายางนะ ปั๊มตายางแบบนี้นะครับ นี่สมเด็จเนื้อเก่าๆพี่ดู นะครับนิ้วผมใหญ่ถ้าจับองค์พระไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเห็นเนื้อไม่หมดนะครับ พอดีผมเป็นคนนิ้วใหญ่ไปหน่อย นะครับต้องประคองแบบนี้นะพี่จะได้ดูชัดๆ เก่าๆแห้งๆเลยพี่ นี่พี่มวลสารเต็ม นะเนื้อสวยมากเนื้อแห้งเนื้อเก่ามาก ข้างหลังปั๊มตายางแบบนี้พี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่พี่ดูเนื้อแห้งเก่า นี่มวลสารจัดเต็มมีความขลัง นี่พุทธคุณเต็มองค์ นี่พี่ แห้งๆอย่างนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลย นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 10นี่ สมเด็จอกล่องอย่างนี้ครับอกล่องนะเกศทะลุซุ้มครับ นี่แต่ซุ้มขาดไปเองนะครับอันนี้ขาดมาตั้งแต่แรกแล้วนะไม่ใช่เพิ่งมาขาดที่ผมเนาะ นี่แบบนี้ นะครับ ฐานชัดเจนครับฐานสวยนะครับอกล่องนะครับ เกศ ทะลุซุ้มมาเลยนะครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับพี่ นี่ ด้านหลังคาบไข่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้นะครับแคปหน้าจอได้เลย รายการที่10ผ่านไปครับ ต่อไปรายการที่11 11กันเนื้อสวยๆอีกแล้ว นี่ เนื้อโอ้มวลสารจัดเต็ม เนื้อสวย นะครับองค์พระมีความแก่งแข็งนะครับ แห้งแก่งด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับมวลสารมีนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านข้างครับพี่ๆนี่ องค์พระสวยงามนะครับแห้งๆ ดูมวลสารใกล้ๆพี่ นี่ดูชัดๆ เนื้อสวยนะครับผม ตรงนี้เนื้อสวยนะเนื้อพระสวยมากมวลสาร จัดเต็มเลย ไม่ดูช้าๆ นี่ พี่ๆท่านใดชอบองค์นี้นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ องค์นี้รายการที่11นะครับ นี่รายการที่11ต่อไปรายการที่12ครับ นะ นี่ พระพุทธชินราช องค์ดำ นะครับพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆ นี่ องค์พระมีความแข็งแกร่งนะครับมีความแข็งแกร่ง นะครับมีฝั่ง มวลสารและฝั่งตะกรุด นี่ ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่พี่เนื้อเก่าๆแห้งๆเลย ใครชอบแนวนี้นะครับ แนวนี้นะ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอปิดได้เลยนะครับพี่ๆรายการที่12ผ่านไป รายการที่13เป็นรายการเสริมของ แนวสายวังนะครับผมมีมา1องค์นะ สายวัง พี่ประดับพลอย เนื้อมีลงรักดำรักทองนะครับเนื้อมีความเก่านะ สายวังประดับพลอยนะครับสวยๆเก่าๆนะหลายๆท่านก็ชอบแนวนี้นะครับ ผมเคย ส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้วหลายองค์เหมือนกันนะแบบนี้แนวนี้นะ พี่ สายวัง ลงรักทองรักดำประดับพลอยนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ200 บาทนะครับพี่ๆนี่ สนใจนะครับสนใจปิดได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดทางไลน์ก็โทรมาก็ได้นะครับ โทรมาตามหน้าจอนี้เลยครับ 0931123864 นะครับ 0931123864 นะครับ ID ไลน์ชินชานะครับ ครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆที่อุดหนุนที่ปิด พระสวยๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมจะจัดส่งให้ตามที่พี่ต้องการที่ให้ส่งนะครับ พี่ให้ส่งวันไหนผมส่งวันนั้นนะครับบาง ท่านอาจจะไม่สะดวกวันนั้นวันนี้ก็บอกวันส่งมาได้นะครับ หรือจะส่งเร็วผมก็ส่งเลยเหมือนกัน ส่งเร็วๆก็มีนะครับ วันนี้นะครับผมขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่ๆผมขอฝากช่องชินมรดกพระเครื่องช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ พี่ๆด้วยนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับขอบคุณจากใจครับผม พี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้จบนะครับผมขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ